สวัสดีค่ะ หมอฝ้าย The Magic Queen นะคะ เป็นนักพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซีค่ะ แล้วก็ดูโหงวเฮ้ง ดูนำไหว้อะไรแบบนี้ค่ะ
พูดถึงความสนิทหน่อยเพราะเมื่อกี้ก็มีการเข้าสัมภาษณ์กับอุ้ม
ใช
ทำไมที่มาที่ไปถึงได้แบบสนิทกับอุ้มคะ
่ เรื่องของเรื่องก็คือดูดวง
อ่า
ดูดวงฝ้ายอะดูกับพี่อุ้มตั้งแต่พี่อุ้มอะก่อนที่จะเอ่อมีเรื่องนั้นเนาะ
อ่า
อ่า ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ยังมีครอบครัวที่ดีอยู่เลย แล้วก็หลังจากนั้น ก็มีเรื่องมีราว พอมีเรื่องมีราวตามที่เราแบบกระซิบกันไว้
อ่า
พี่อุ้มก็เลยบอกว่าแกมันมันเกิดขึ้นแล้วอะ
อ่า
อ่ะก็ พูดได้ใช่ไหมอะ ไปตัดเอาเนาะ
อ่า
เออ แล้วถ้าสมมติว่าเออนั่นแหละ พอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บ ก็เลยพาพี่อุ้มไปมู
อ๋อ
พาพี่อุ้มไปมูไปกอดคอกันร้องไห้ไปฟ้องพระแม่
อ่า
แล้วก็นั่นแหละก็เกิดการ แยกย้ายกันไป แยกย้ายกันเติบโตกับสามีเก่าเนาะ หลังจากนั้นก็สนิทกันมาตลอดเลยค่ะนำไหว้เอ่ยอะไรเอ่ยจนจนได้ผู้ชายคนนี้
อ่า
ที่ดีมากเลยค่ะ
อ่า
ดีมากๆ
คือเราสกรีนแล้ว
เราสกรีนแล้วค่ะว่าติ๊กถูกทุกข้อ แต่ขอแม่ข้อเดียวว่า
อ่า
อย่าลง
อ่า
เดี๋ยวโดนแย่ง
ทำไมอ่ะพี่ชาย
rare item อะ
อ๋อ
เออ
นึกออกปะ rare item อะ
เออ
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าลงปุ๊บ ทุกคนอยากได้
อ่า
เขาไม่ติดอยู่แล้วเรื่อง แย่งหรืออะไรใดๆใช่ปะ ก็เลยบอกแม่ สวยๆไปเลย อยู่สวยๆมีความสุขกับชีวิตจริง ไปไหนมาไหนเดินไปไม่ปิด
อ่า
แต่ว่าขอแค่เรื่องนี้แหละว่าเออแม่อย่าลงเลยมันไม่ดี
แต่บางคนเขาไม่ลงเขาก็แบบว่าเอ๊ะหรือกลัวซ้ำของคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
อ่า
ย
ก็ อันเนี้ยให้เวลาพิสูจน์ละกัน ให้เวลาพิสูจน์เพราะเรื่องแบบนี้เนาะเอาอย่างนี้หลายดาราหลายๆท่าน มีลูกแล้ว แต่งงานแล้วยังไม่ลงเลย ใช่ป่ะมันก็คือให้เวลาพิสูจน์ไปฝ้ายก็ตอบไม่ได้ ให้เวลาพิสูจน์ละกันว่า
เราได้แค่แนะนำ
ใช่เรื่องราวมันเป็นยังไงใช่
นอกจากพี่อุ้มแล้วก็ยังมีพี่แพทที่พี่ฝ้ายเป็นหมอดูประจำตัว
พี่แพทคือโทรหาเลยว่าแบบพี่ฝ้ายหลังปีใหม่ เจอกันหน่อยซิยังไงแล้วก็เขามีฝรั่งเนาะ จะเอาฝรั่งมาดูดวง แล้วพูดไทยไม่รู้เรื่องเลย
เพื่อนของพี
เพื่อนของเพ พูดภาษาอังกฤษก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วย แล้วบอกพี่แพทแล้วจะยังไงอะ
แล้วใครแปล
ยังไง ก็ต้องคุณพีแหละ เป็นล่ามเป็นล่าม อืม
แล้วเจอกันหน่อยนี่ก็คือ เลิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจอกันหน่อยหมายถึงดูดวงอัปเดตดวงใดๆ
อ่าดูดูอะ
แต่ว่าในเรื่องของแบบงานมงคล เราก็แนะนำพี่แพทไปอะแหละว่า เอ้ย เราก็เคยเนาะมีครอบครัวมาแล้ว เราเคยแบบประกาศให้โลกรู้มาแล้ว อันเนี้ยเราไม่ปิดเหมือนกัน แต่ว่า เราเรามีความสุข ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้อง ต้องแบบประกาศให้โลกรู้ทุกวันนี้เขาไม่ปิด แต่เขาก็ไม่ได้แบบว่า เออ grand opening ใช่ไม่ใช่มานั่งโต๊ะสัมภาษณ์ว่านี่คือสามสามีค่ะ
อ่า
ไม่มีแต่เขาก็ไม่ได้ปิดก็คล้ายๆกันก็เลยบอกว่าพี่อุ้มเออไม่พี่แพทถ้าจะมีงานมงคล เล็กๆละกันน่ารักน่ารักเดี๋ยวเนี่ยหลังสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะโทรถามพี่แพทว่าเชิญนักข่าวไหม
อ่า
<laughs> เชิญไหมหรือยังไงเอาไหม แต่ถ้าเกิดว่าใจฝ้ายนะแนะนำนะก็ก็ไม่อยากให้ให้มีแบบข่าวดีกว่า
อยากให้เรียบง่ายที่สุด
แต่คือความนับประพานเนาะ
เออ
มันปิดยังไงก็ไม่มิดอ่ยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็คือ
ใช
เออก็เชิญมาเถอะจะได้จบๆไหมล่ะก็เดี๋ยวขอโทรคุยก่อน
อ่า
แต่เลิกอะไรก็คือออกมาหมดแล้ว
อ่า
ลงเลิกแล้วได้จดหมายจากสมเด็จพระสังฆราชแล้วค่ะ
อ่า
ได้แล้วก็ พูดไม่ได้เดี๋ยวให้พี่แพทเป็นคนพูดดีกว่าว่าวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่ว่าไม่ไม่ไกลเพราะว่าชุดเสร็จแล้วค่ะ
อ่า อ่า อ่าชุดคะ
ชุด อของพี่แพทเนี่ยชุดเดียวกำลังปักเลยของเพื่อนเจ้าสาว เต็ม steam มากแล้วความน่ารักพี่แพทคือ น่ารักมากอ่ะฝ้ายฝ้ายก็เป็นหนึ่งในเพื่อนเจ้าสาวเนาะก็บอกว่าพี่แพท
อ่า อ่า
ชุดเนี่ยปกติอ่ะมันไม่มีนะจีบหน้านางอะไรใดๆอ่ะมันคือชุดไทยศิวาลัยมันคือชุดเจ้าสาว
อ่า อ่า
พี่แพทบอกว่าเพื่อนเจ้าสาวให้ใส่ชุดเจ้าสาว
อ้าว
อ้าว
เออ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูรูปเดี๋ยวดูรูปคือแบบมิติใหม่ของการเป็นเพื่อนเจ้าสาว
มิติใหม่เออ เออ
ชุดไทยศิวาลัยประมาณเกือบสิบคนอะ
แล้วเจ้าสาวใส่ชุดอะไรอ่ะ
เออ
ไทยศิวาลัยแต่เจ้าสาวบอกว่าอะไรไม่เป็นไร เอ้ยได้ปะวะ ได้ไหม
เออ
เออไม่ได้มั้ง
เอาเอาเอาแค่ว่าเจ้าสาวดีกว่าเออ
อ่าเพื่อนเจ้าสาวก็คือก็คือเขาบอกว่าใครก็กินเขาไม่ลงหรอก
เออ
เพราะว่าเขาแบบที่สุดแต่เอาเอาความน่ารักเขาคือ
อ่า
เขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างพี่เจนถกข่าวสาวประเด็นใบเจนจินดาเนาะ
อ่า อ่า
เออเขาก็ไม่เคยได้เข้ากราบพระสังฆราชครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้เพื่อนสวย
อ่า
อยากให้เพื่อนใส่ชุดเจ้าสาวไปเลยได้กราบพระสังฆราชอะไรใดๆก็เลยแบบ พี่แพทแบบโคตรน่ารักอะ
อ่า
แล้วชุดฝ้ายแบบสวยมาก
อืม
พี่แพทตัดให้ทุกคนเลยค่ะ
อันอันนี้ที่ plan กันไว้นี่จะเป็นงานกลางวันหรืองานกลางคืนอะไรยังไงคะหรือว่า
งานเช้า
งานเช้าอย่างเดียวเลย
เช้าอย่างเดียวเลย
อ่า
แล้วก็กินข้าวพี่ๆน้องๆ
อ่า ไม่มีแบบ after party เลย
ประมาณนั้น ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่า
ไม่รู้เลยและที่มายืนตรงเนี้ยไม่ได้บอกคุณณปภาด้วยอ่ะ
<laughs>
แกจะโดนด่าไหมเนี่ย
เออ
ไม่โดนหรอก
แล้วในฐานะในฐานะที่เราเป็นเหมือนคนคนคอยบอกเนาะคอยอะไร
อ่ะ
เออคอยแนะน
แบบเนี้ยและในกรณีที่มันจะต้องกลายเป็นข่าวเงี้ยเราได้มีการบอกแพททำไมว่าต้องไปทำทริคอะไรเพิ่ม
อ่ะ
เพราะไหนๆมันบางทีมันต้องเป็นข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆปะ เอาจริงๆปะพี่เขาอะเป็นคนที่ มูมาก
อ่า
มูมากเลยอะไรที่บอกก็คือทำหมด
อ่า
ทำหมดทุกอย่างบอกพี่แพทไปลงนะสิ
อ่า
อีกวันหนึ่งจองตั๋วแล้วไปเลยจ้าเชียงใหม่
อ่า
สู้ปะล่ะถ้าถ้าเป็นในเรื่องของแบบเออเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่บอกพี่แพทเพราะพี่แพทคือแพท แปดจี
อ่า
ไม่ถูกใจเลิก
อ่า
สวยๆแต่จะบอกหวานใจเขามากกว่าว่าเออระวังนะให้ทำแบบนี้นะให้ให้เกียรติเขานะให้มูนะส่วนใหญ่จะบอกผู้ชายค่ะเพราะผู้ชายอะรักมาก
อืม อ่า
เหมือนอารมณ์ประมาณแบบไม่อยากเลิก
อืม
แต่พี่แพทเขาคือเขาผ่านมาแล้วแล้วเขาเข้าใจชีวิตไม่รักคือไม่รักไม่ใช่คือไม่ใช่
อืม
เขาเขาไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยจะต้องห้ามแบบนั้นห้ามแบบนี้ถึงกลัวว่าจะเลิกกันไม่รักก็คือไม่รักเลิกก็คือเลิกเขาเข้าใจ
ตอนนี้เราดูโหงวเฮ้งแล้วเขาไปกับ เพื่อนเราได้ไหมคะ
พี่แพทได้
เขายอมทุกอย่างค่ะ
โหงวเฮ้งโหงวเฮ้งเป็นคนยอมผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่เขาไม่เคยยอมใครอยู่แล้วแต่ว่าถ้าดูจากโงเห้งเนาะก็คือเขาเขาก็เป็นคนน่ารักคนนึงแหละอืมแล้วเขาก็รักพี่แพทแล้วก็ให้เกียรติพี่แพทเหมือนเป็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 น ทุกอย่างเป็นทุกอย่างแต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเรารู้หลังบ้านเนอะเราจะเห็นว่าคุณเขาอะเตรียมให้ทุกอย่างเลยค่ะ แค่พี่แพทหันไปปุ๊บ น้ำไหมแม่แค่พี่แพทหันไปปุ๊บเอาอะไรแม่เอาอันนี้ไหมแม่คือ ดวงเขาพี่แพทเขาปีเสือเนาะเสือมันข่มสามีอยู่แล้วไง เออแต่คนคนนั้นก็ มาลงนะ
อ่าเอาก็มังกรใหญ่นะ
ก็มังกรใหญ่อยู่นะแต่ก็อย่างที่บอกว่ายอมแค่คุณณปภาคนเดียวเท่านั้นแหละ
มังกรก็ต้องขยับให้เสือเนาะ
ต้องสยบสมัยก่อนน่ะไปดูรายการแฉได้เลยตอนนู้นนานแล้วที่เขาไปออกรายการเนาะ บอกว่าให้คุณพีอ่ะ กราบพี่แพท
กราบเท้า
เออที่เป็นดราม่านั่นแหละ
เออเออ
ก็คือเราก็บอกว่าเออพี่ต้องระวังนะเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแล้วเขาก็เลยเชื่อไงเขาเชื่อเพราะเขาโดนมาแล้ว
อืม อืม
ก็กราบตลอดเลยแต่ว่าก็มีดามงดราม่าคือเราไม่ได้ให้ให้กราบเท้าหรือใดๆให้ให้รักและเคารพและให้เกียรติกันอืมนั่นแหละ
หลายคนก็เลยสงสัยว่าพี่แพทไปมูที่ไหนทำไมได้แฟนเด็กแล้วก็ทั้งรักทั้งหลงขนาดนี้
เขาเป็นของกันและกันแหละ อื
คือเรามองปุ๊บเรารู้เลยนะคะว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันแน่เนื้อคู่แบบเนื้อคู่แท้ด้วย
ม เอาตรงๆเลยนะฝ้ายบอกเขาเองว่า ถ้าผ่านเดือนนี้ได้ เนี่ยเนี่ยเดือนนี้สมมตินะสมมติเดือนเป็นเดือนกุมภาเลิก ฝ้ายบอกเลยว่าเนี่ยเลิกแน่นอนกุมภาแล้วมีเรื่องมีราว มีเรื่องมีราวจริงแต่ก็ เขาสู้อ่ะ ไม่เลิกเป็นผู้ชายคนเดียวที่ทักว่าเลิกแต่ไม่เลิก ผู้ชายคนเดียวเลยปกติทักของพี่แพทเนี่ยคือเป๊ะเป๊ะเป๊ะคนนี้บอกว่าผมจะสู้ครับ ผมจะสู้เพราะฉะนั้นในเรื่องของเนื้อคู่ในเรื่องของความรักมันอยู่ที่ อันนี้นะมันอยู่ที่ความ ไม่ยอมแพ้
แล้วมันอยู่ที่บุญสัมพันธ์กันด้วยไหม
บุญสัมพันธ์เพราะว่าถ้าเกิดว่า พี่แพทเนี่ยปกติอะถ้าไม่เอาคือไม่เอาแต่อันเนี้ยมันเห็นหน้าแล้วมันเมตตาเอ็นดูสงสารอะไรเงี้ยแล้วก็เออเห็นใจอะไรเงี้ยเห็นหน้าก็ใจอ่อนแต่หน้าตาเขาน่ารักนะคะเขาหน้าตาเขาดูแบบว่า อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละ ถามอะไรไหมคะ
เอาสุดท้ายแล้วอยากให้แบบแนะนำทริคปีใหม่ไหว้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ปีใหม่ โอเคโอเคถ้าเป็นในเรื่องของปีใหม่ก็อย่างที่พูดไปเมื่อบนเวทีว่าอยากให้แบบตัดผมนิดนึงเอาไปลอยน้ำสะเดาะเคราะห์เที่ยงคืนเลยวันที่สามสิบเอ็ดเทวดาลงมาเทพเทวดาลุกเทวดาลงมาทำที่บ้านก็ได้ทำที่ไหนก็ได้ตัดผมนิดนึงแล้วตั้งจิตอธิษฐานฝากไว้กับพระแม่ธรณีฝังไว้เนี่ยใต้ต้นไม้อย่างนี้ก็ได้แล้วอยู่ห้างเราทำงานเราเป็นนักข่าวเนาะฝังไว้ฝากไว้ให้พระแม่ธรณีไปบอกเทวดาไปบอกลูกเทวดาว่าปีหน้าจะตั้งใจทำงาน ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะทำอะไรหนึ่งสองสามขอสามข้อแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราอธิษฐานแค่นี้เลย
โอเคขอบคุณค่ะพี่ฝ้าย